สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะคะ มาจากกินข้าวเพิ่งเลิกงานมาจ้ะพี่น้อง ตอนนี้สี่ สี่บ่ายสามแล้วจ้ะ บ่ายสองโมง ห้าสิบละ โอ้ยกล่องแม่ เดี๋ยวเหมิดเดี๋ยวแกงอยู่จักอีหยังอืม อ้าวกลับมาแกงอีกแกงแห้งโพดบานเนี่ย ตำขนมจีนนะพี่น้อง ลืมมาเขาเลยบ่มีเขากิน เลยตำขนมจีนใส่กุ้งเนาะจ้ะ แซ่บคักพริกแห้งพี่น้อง เผ็ดสุดๆ อืม นัว ผักก็มีอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง ผักกาดแก้วเนี่ยจ้ะ ใส่กุ้งแน่นๆ ลืมซื้อมะเขือเทศคือเก่าพี่น้อง <laughs> เปิบมือ เปิบมือตามเคย อืม กุ้งแน่นๆพี่น้อง เนื้อแน่นๆเป็นยังไง ไหนก็อย่าลืมเด้อจะฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะจ๊ะพี่น้อง ข้ามยังไงพี่น้อง ตำน้ำกินไม่ได้กินโดนล่ะ อืม เลิศมาก สดน้ำตำพี่น้อง อืม พริกแห้งสิบ สิบกว่าพร้อม สิบกว่าเม็ด เผ็ด สุดๆเลย ถ้าเกิดมีคำถามถาม เอฟ ซี ถ้าผู้ใดหัวคอมเมนต์มาบอกให้ได้จ้ะ ระหว่างพริกแห้งกับพริกสด เป็นหยังพริกแห้งถึง ถึงเผ็ดกว่าพริกสด พริกสดถ้าใส่สิบหน่วย ก็เผ็ดอยู่แต่ก็บ่เผ็ดแห้งส่ำพริกแห้ง พริกแห้งนี่แค่ห้าหน่วยก็เผ็ดแห้งแล้วอันนี้สิบกว่าหน่วยมื้อนี่โอ้ยแบบ ปากสั่นเลยพี่น้องเผ็ดแห้ง ถึงสิเผ็ดก็ทนกินคือเก่าพี่น้อง ไม่มีเขา ลืมมาเขา ทนกินไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปกินยาลงน้ำกรด ไปเมืองไทยหอบ ยาถ่ายน้ำขาวมากเครื่องโหล เครื่องโหลต้องหกขวดเนาะ จนแฟนตกใจว่าเอาไปยังไรเนี่ย ซื้ออยู่พี่มันแพงเนาะ ซื้ออยู่พี่ขวดหนึ่งซ้ำซื้ออยู่บ้านเฮาสามขวด อืม แซ่บแฮง แซ่บคัก เอฟ ซี เอ้ย มาแซ่บยายโดนัทเด้อจ้ะ กินหยังกะสร้างพี่น้อง แต่อยากแซ่บ ต้องมือ ใส่ซ้อนบ่แซ่บพี่น้อง นอกจากซดน้ำ เพราะว่ามือซดน้ำบ่ได้เนาะจ้ะ แต่ว่าถ้ากิน ส้มตำกินอิหยังสิกิน ข้าวเนี่ย มือเปิบเนี่ยพี่น้อง แบบนี้เลย แซ่บสุดละ ซดน้ำใส่ซ้อนพี่น้อง อืม มาบ้านแฟนยายโดนัทไปทำงาน เพิ่นก็ได้ยินเสียงอันยายโดนัทบ่นเนาะพี่น้องว่าบ่มีขนมจีนกินเส้นขนมจีนหมด มานี่เพิ่นพาไปซื้อบ่ได้ พอดีว่ามีร้านอินเดียร้านแขกอยู่ทางทางเพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะมันเป็นทางผ่าน เพิ่นก็เลยว่าฉันไปเฮ็ดงานเดี๋ยวฉันแวะซื้อมาให้ว่าซั่น เมื่อวานเพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นก็เลยแวะ ร้านอินเดีย ร้านเอเชีย ก็เลยได้เสร็จได้กินขนมจีนเนาะพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นซื้อมาให้เมื่อวานนะ อืม แซ่บแห้ง ทำกินเส้นหน่อยตำแซ่บพี่น้อง มันบ่เหนียวค่ะ เส้นใหญ่เหนียวเฮ็ดหยังก็บ่แซ่บ เส้นน้อยเฮ็ดหยังกินก็แซ่บ อืม ไปแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว ตำลายกินบ่หมดพี่น้อง ยามหิวเนาะว่าแต่สิบ่อิ่ม ย่านแต่บ่พอกิน มากินแล้วม่วนเขาม่วนเขาล่ะ เหลือ จ้างได้กะอย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนาะจ้ะกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะเด้อ เอาไว้พ้อกันใหม่จ้ะอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย